สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมรถมือสองกระต่ายคาร์นะคะ แล้วมีรถหนึ่งคันมาแนะนำนะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ หายากมาก WR-V ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นตระกูล Honda และเขาดีไซน์มาเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถ เอส ยู วี นะคะกระทัดรัด ขับในเมืองขับนอกเมืองได้เลยนะคะ แล้วราคาคันนี้นะ เปิดขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยคุ้มมากไม่มีที่ไหนแล้วนะ เป็นตัวเริ่มต้น เอส วี นะคะ เดี๋ยวไปดูออปชันภายนอกภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างจากเดิมบ้าง แล้วมาต่อกันที่ภายนอกก่อนนะคะ คันนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากเลยนะ วิ่งแค่ สิบหก กิโลต่อลิตรเท่านั้นนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีขาวค่อนข้างที่จะดูสวยเลยอ่าไปต่อกันที่ไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า Daytime Running Light นะคะหลอด แอล อี ดี นะ ส่วนในเรื่องของล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะจากโรงงานขอบ สิบหก เลย แล้วก็ตัวในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เบ้ามือจับของคนหลังนะ เขาจะดีไซน์ออกมาเหมือน เอช อาร์ วี เลย เป็นเบ้ามือจับแบบนี้นะคะอ่าแล้วคันนี้รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า สามารถใช้งานได้นะคะ ประตูเปิดข้างหลังนะ จะเป็นปุ่มกดแบบนี้นะคะ ประตูเปิดสามารถเปิดแบบนี้แล้วดันขึ้นได้เลย ข้างล่างข้างหลังเขาอ่ะค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลย แล้วคันนี้ข้อดีอ่ะคือเขาตกแต่งมาให้แล้วนะ มีแผ่นรองยางสีครีมนะ ตัดกับตัวรถภายในสีดำอ่ะมันค่อนข้างที่จะสวยเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อกันที่ภายในนะ แล้วก็เดี๋ยวตัวเนี้ยไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย แล้วไปชมต่อที่ภายในนะคะอ่าภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลย ไม่เล็กนะ บอกก่อนเป็น เอส ยู วี ขนาดที่ค่อนข้างที่กระทัดรัดแต่ไม่ได้เล็กนะ ไม่ได้แคบนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ เบาะหนังทั้งคันเลย แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันสองข้างนะคะ ข้างแรกจะเป็นเครื่องที่ปรับเสียงลดเสียงนะคะ ส่วนข้างที่สองนะคะ เป็นมัลติที่สำหรับใช้ระบบ cruise control นะ เวลาล็อกความเร็วนะ แล้วก็หน้าจอเขานะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะคะ รองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay นะ ส่วนในของระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้ารอบคันเลย เป็นเกียร์ ซี วี ที ปุ่ม Push Start นะ ย้ำอีกครั้งนะ คันนี้ไมล์แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลเท่านั้นนะคะ แล้วสำหรับรถคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ราคาเปิดขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจเหมือนเดิมเรามีวารันตีไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้นะคะ แล้วก็ฟรีจอง ฟรีจัดไฟแนนซ์ ฟรีโอนนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและฟรีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลย ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามใน ไลน์ แอดกระต่ายคานะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมทักเข้ามากันเยอะๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ